ชมความคืบหน้าการติดตั้งโรงลิเกกล้วยหอมบรรจงศิลป์ อันนี้เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2568 <coughs> คืบหน้าน่าใกล้เสร็จแล้วมั้งครับ ผมมัวแต่กลับบ้าน กลับมาหนูก็ตั้งเสร็จแล้ว โอ้ ไวครับ 4 ชั่วโมง ตอนถ่ายครั้งแรกมันเที่ยงพอดีนะ 4 โมงครึ่งถ่ายตั้งเสร็จแล้ว โอ้ เร็วมากเลยนะ โอ้ ตั้งរួចលឿនเลย <laughs> ถ้ามาถ่ายตอนนี้ไม่รู้จะบัน 4 ชั่วโมงครึ่ง ถ่ายตอนเที่ยง อันนี้มัน 4 โมงครึ่งเสร็จแล้ว ทางกรอยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นไม่ทันตอนที่เขาติดตั้งครับ มาเสร็จแล้ว โอ้ ไวมากเลยนะ คลิปแรกตอนเที่ยง นี่ 4 โมงครึ่ง ตั้งเสร็จแล้ว โอ้ย ไวมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าตามนี้นะครับ พอเขาตั้งเสร็จแล้วก็ตามนี้แหละ รายละเอียดคงไม่ต้องดูแล้วครับ โอ้ย หมดทุกอย่างให้มัน ไม่จำแต่วันนี้ลองเลย นี่ทางวัดทำพิธีอยู่ครับ ตอนนี้ไอ้ผ้าตรงกลางก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ แต่ก่อนมันจะมีคำว่ากล้วยหอมแล้วก็เบอร์โทร อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว สวยงามมากเลย โอ้ย เสียเถอะ โอ้ย นี่ห้าม ห้ามย้ายนะจ๊ะ
ห้ามย้ายนะจ๊ะ
ไปเสด็จถึงโครน
ห้ามย้ายนะ
ไปหาโครนสิ อ่านเจง
บ้านอุยติ
ห้ามย้าย ห้ามย้ายไข่มน งงเลย
กลางวันนี่หมู่แจกโรงทาน กลางคืนนี่หมู่จอง
ห้ามย้ายเมียน ห้ามย้ายมีไม้โทอ่านว่าอะไร ห้ามย้าย
ห้ามย้ายเลยครับ มีเบอร์โทรเรียบร้อยหมด
ไม่ใช่ ไม่มีเบอร์ ไม่มีไม้โทรนะ
ไม่มีเบอร์โทร
ห้ามย้าย
ห้ามย้าย
ไม่มีไม้โทรนะ ห้ามย้าย สะได้เนี่ยมี ยี่หนู ห้ามย้าย ไม้โทรก็ไม่ใส่ <laughs> ห้ามย้ายจะก็ได้ โอ้ เขาเปลี่ยนผ้าใหม่ครับ สวยงามมาก โอ้ หล่อจะนับวัน